มึงอีเมียตัวดี มื้อนี้ละกูเสียวเลือดหัวมึงออก เจ้าไปใส่มา เมื่อคืนนี่เจ้าไปนอนใส่ แล้วเบิ่งการแต่งตัว เจ้าบอกข่อยมาได้เจ้าไปนอนใส่มา
อันข่อยไปนอนบ้านน้องเนมา
เจ้าอย่ามาตัวข่อย
อีหลี มื้อคืนนี่นะข่อยไปเล่นนำน้องมันเดึกแล้วก็เลยนอนอยู่หัน
เจ้าอย่ามาตัว คิดว่าข่อยเสียคำเว้าเจ้าอยู่บ่
อีหลีข่อยนอนนำน้องนี่อีหลี
บ่แม่น
อีหลี
บ่แม่น
อีหลี
ข่อยบ่เสียเจ้าดอกมาไปข่อยพาไปหาน้องนี้นำกัน
อุ้ยไปรบกวนน้องโทรไปนอนท่านเตือนอยู่ติอ้าย
นี่เจ้าอย่ามาเล่นลิ้นอยู่นี่ตี 3ตี 4เห็นอ่อนอยู่จังแม่นบอกกับไผมานี่เดี๋ยวถามให้มันรู้เรื่องรู้เล่ากันนะ
ไปกวนน้อง
เฮ้ยดึงยากปานหมูป่าเถอะเดี๋ยวเนี่ยเฮ้ยมา มาสิพาไปถามน้องนี่นี่ไหม
โอ้ยสิไปรบกวนน้องยังหยังบ่
อุ้ยจะ ดิ้นฟันหมูป่าเถอะเดี๋ยวเนี่ย
โอ้ก็จะแม่นยากเนาะจะสิไปรบกวนโอ้ย
อุ้ยมา น้องนี้น้องนี้
เอาพี่เมย์
เป็น
น้องนี้
พี่เมย์ เป็นหยังล่ะพี่คือได้พากันมาแต่เช้าแท้
เมื่อคืนนี่ฟ้าได้มานอนน้องนี่บ่ บ่ต้องมาส่งสิกอยู่นี่ หน้าบูดหน้าเบี้ยวไปแล้วเฮ้ย อันเมื่อคืนนี่ฟ้าได้มานอนน้องนี่บ่
นอน
บ่นอนดอก
นอน นอน
บ่นอน
นอนนอนนอน
บ่นอน
นอน
บ่ได้นอน
ก็ยังว่าได้นอน
บ่ได้นอน
แล้วเจ้าหูได้จังไหนว่าข่อยบ่ได้นอนนำน้องเลยเนี่ย
สิบ่ฮู้ได้จั่งใดข่อยนอนอยู่กับน้องเบิดคืนเฮ้ยอะไรวะ
ฮะ มึงว่าอีหยังนะ
อันมันมีหยังจ้าเมียจ๋า
มึงตาย มึงนี่
เอาโอ้โอ้
มึงตาย นิสัยมึงนี่
หยุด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 
เป็นหยังกันนี่
ก็บอกผัวโตดีนี่เดี๋ยวมันแอบมานอนกับน้องข่อยนี่
เอาแล้วเมื่อคืนเนี่ยเจ้าไปนอนใส่มา
นอนใส่ก็ได้ตัว
เอ้าบ่แบบนี้เจ้าบ่ฮักข่อยแล้วติ
ฮัก
บ่หัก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 
ฮัก
เฮ้ยสรุปฮักหรือบ่ฮักนี่
ฮักมึงเชื่อกูนี่เพื่อน
เอ้า แล้วมึงรู้ได้ยังไง
เอาว่ารู้มึงไหนเมื่อคืนนี่มันนอนน้ำกูนี่มันห้องซื้อมึงไปขึ้น
เฮ้ย มึงติมึงลอยเมียกูบ่มึงตาย
บักเท่ามึงอย่าเพิ่งไปมันดิ
ฮัลโหล ไอทิวอยู่ไสนี่เฮ็ดหยังอยู่
โอ้ยกำลังคิดฮอดน้องนี้อยู่กันนั่นล่ะ อ้าว น้องนี้เออน้องนี้เออน้องนี้เออ